เช้าก็ตื่นมาก็มานั่ง
ครับผม
นั่งพิจารณาลมหายใจเข้าลมหายใจออกแล้วก็นั่งท่องธาตุกรรมฐานสี่
เห็นความคิดอารมณ์เกิดดับไหม
คือมันเข้ามาปั๊บคือมันไม่ได้ดับทันทีแต่ว่าเราไม่คิดเราก็ไปคิดถึงเรื่องของการท่องธาตุกรรมฐานสี่ ดินน้ำไฟลมตามที่ครูบาว่านะครับ
เข้าใจ
มันแป๊บเข้ามาก็ออกไปแป๊บเข้ามาเดินออกไปแป๊บเดินเข้ามาก็ออกไป
ก็รู้แป๊บดับแป๊บไปแหละ
ครับ
การรู้ก็รู้เฉยๆแค่นั้นเอง
ครับ
ใช่ใช่
บางทีบางเรื่องบางราวมันก็
อะไร
มันก็อาจจะดับช้า
ครับ
ก็รู้มันไปเรื่อยเหมือนเดิม
ครับ
อะไรก็ต้อง
มันไม่ มันไม่ คือมันก็ไม่ได้ดับทุกเรื่อง คือมันไม่ได้ดับ ไม่ดับ ไม่ได้ดับเร็วทุกเรื่อง มันก็มีบางเรื่องที่ทำให้เราหลงคิดไปก็มีใช่ไหมล่ะ
ครับ
แต่เราก็รู้มันไปด้วยแค่นั้นเอง แต่ถ้าเราฝึกอยู่ทุกวัน เจริญสติอยู่ทุกวัน ไอ้สิ่งไหนที่มันรู้ช้า มันก็จะรู้เร็วขึ้น นะ เพราะมันก็มีการพัฒนาของมันอยู่เหมือนกัน นะ ที่บางเรื่องบางราวมันก็มาแวบ มันก็ดับไป ก็มี บางสิ่งบางอย่างก็ปรุงไปแล้วก็มี แล้วต้องรู้ รู้เหมือนเดิม นี่แหละ การภาวนาก็ต้องมีความเพียร อยู่ไปอยู่ข้างนอกก็ต้องมีความเพียร เพียรมีสติระลึกรู้กายกับใจของเรานี่แหละ ไม่ได้ขาดนะ คนเราจะพ้นทุกข์ได้ก็ต้องมีความเพียรนั่นแหละ ถ้า ถ้าอยากพ้นทุกข์แต่ไม่มีความเพียรมันก็ไม่พ้นทุกข์ ไม่มีใครมาช่วยเราพ้นทุกข์ได้หรอก มันอยู่ที่ตัวของเราเท่านั้น คือได้วิธีทำแล้วเราก็ไปเพียรทำเอา ไม่ใช่ไปหวังรอแต่ครูบาอาจารย์มาละกิเลสให้ ไม่มีหรอกครูบาอาจารย์ละกิเลสให้นั่นนะ มีแต่บอกกรรมฐาน มีแต่บอกวิธีทำ แม้แต่พระพุทธเจ้าของเราก็ไม่ได้ละกิเลสให้กับใคร เข้าใจไหมทีนี้นั่น ก็มีแต่ว่าแนะนำทางและบอกทางเท่านั้นเอง พระองค์ก็พูดเช่นนั้น เนี่ย บางคนก็หลงผิดว่าครูบาอาจารย์จะมาละกิเลสให้ จะมาละให้ได้ยังไง เพราะกิเลสมันอยู่ที่ใจของเรา เข้าใจไหมล่ะทีนี้นั่น <laughs> เราก็ต้องเป็นคนละของเราเอง ถ้าเราไม่เพียรเราก็ละไม่ได้ ถ้าเราเพียรเราก็มีโอกาสละได้เร็ว ภพชาตินี้ก็ถือว่า ภพชาตินี้ก็พอเพียงพอแล้วสำหรับการภาวนา เข้าใจไหมถ้าเราหวังพ้นทุกข์พ้นยากจริงๆนะ บางคนประมาทรออีกหลายภพหลายชาติ ได้หลักวิธีทำแล้วก็ไม่ไปทำ หรือไปทำก็ไปทำไม่ต่อเนื่อง พอไปทำไม่ต่อเนื่องมันก็เลยผ่านวันผ่านเดือนผ่านปีไปเรื่อยๆ เห็นเกิดเห็นดับแล้วก็ไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยสนใจแล้วจะไปรอไหนล่ะ รอบุญวาสนา รอบุญมันเต็มหรือยังไง คนเราน่ะ ถ้าไม่สร้างมันจะเต็มได้ยังไง ศีลสมาธิปัญญา ศีลห้าบางทีก็รักษาครบบ้างไม่ครบบ้างอย่างนี้นั่น เออเมื่อศีลไม่ดีสมาธิมันก็ไม่ตั้งมั่น เมื่อไม่ตั้งมั่นปัญญามันก็ไม่เกิด เมื่อไม่เกิดมันก็ไม่เห็นการเกิดดับ ถึงแม้ว่าจะเห็นการเกิดดับแต่มันก็ไม่เห็นการเกิดดับอย่างต่อเนื่องได้เนี่ย เมื่อมันไม่เห็นต่อเนื่องแล้วมันจะไปละกิเลสภายในจิตในใจของเราได้ยังไงใช่ไหมล่ะเนี่ยมันต้องเห็นทุกตัวที่ผ่านเข้ามาหานี่รู้แล้วดับรู้แล้วดับมันไม่หยิบไม่จับมาปรุงมาแต่งมาต่อเนี่ย นั่นแหละ มันถึงจะละกิเลสตัณหาได้หมด บางตัวซ่อนอยู่หลงไปเนี่ยอันนี้แหละคืออวิชชาคือตัณหาคือภพคือชาติ สิ่งเหล่านั้นเลยมันจะทำให้เรามาเวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่มีวันจบวันสิ้นนี่เข้าใจไหมล่ะทีนี้น่ะ คนที่จะหลุดจะพ้นได้มันต้องเห็นทุกตัวเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับจิตก็เป็นอุเบกขาอย่างนี้นะตัวนี้มาก็วางเฉยเป็นอุเบกขาไปตัวนี้มาก็วางเฉยเป็นอุเบกขาไปนี่ทุกเรื่องทุกราวไม่หยิบไม่จับมาปรุงมาแต่งต่อจิตไม่ยินดียินร้ายในของสมมุติทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นรูปกับนามนี่วางเฉยได้ทุกเรื่องเนี่ยจิตแบบนี้ถึงจะมีโอกาสหลุดพ้นได้ ถ้ายังมีติดตัวใดตัวหนึ่งก็ยังหลุดพ้นไม่ได้มีร้อยเรื่องพันเรื่องเหลืออยู่เรื่องเดียวเท่านั้นก็ไม่สามารถหลุดพ้นได้ เนี่ยอันนี้คือหลักของความเป็นจริงนะ นี่แหละการปฏิบัติเราจะรู้จะเห็นของเราเองว่าจิตของเรามันวางได้ทุกเรื่องเมื่อมันวางได้ทุกเรื่องแล้วมันมีกำลังมันก็ส่งให้จิตของเราเข้าไปสู่สภาวะนิพพานเท่านั้นเองจะเห็นไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นถ้าไม่เป็นกลางไปทุกเรื่องก็เป็นไม่เป็นอุเบกขาไปทุกเรื่อง แล้วเขาจะมีวิปัสสนาญาณมาทำไมล่ะวิปัสสนาญาณที่จะก้าวถึงโลกุตตรธรรมได้ก็คือสังขารุเบกขาญาณนี่คือจิตวางเฉย กับทุกอย่างวางเฉยกับรูปกับนามนั่นแหละมันจะเฉยไปหมดทุกเรื่องทุกราวพอเฉยไปหมดแล้วมันจะรู้สึกว่ามันจืดชืดไปหมดเพราะมันไม่เสพไม่ปรุงไม่แต่งต่อในของสมมุติทั้งหลาย ยินดีมันก็ไม่ยินดียินร้ายมันก็ไม่ยินร้ายนี่ถ้าโยมตุนไปอยู่ข้างนอกก็ให้รักษาศีลห้าให้ดีๆเข้าใจไหมทีนี้นั่น สมทานไปตลอดชีวิตของเราได้ยิ่งดีเรามีศีลเป็นพื้นฐานศีลเราครบเนี่ยมันก็ป้องกันกิเลสที่จะเกิดขึ้นใหม่ได้ถ้าศีลเราขาดกิเลสใหม่มันก็เกิดขึ้นได้เพราะมันมีช่องโหว่ อย่างศีลห้าเนี่ยมันก็กันได้อยู่ระดับหนึ่งศีลแปดก็กันได้เพิ่มไปอีกระดับหนึ่งศีลสิบก็เพิ่มไปอีกสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็เพิ่มไปอีกสามร้อยสิบเอ็ดยิ่งไม่มีช่องโหว่เลยภิกษุณีเนี่ยดีกว่าพระอีกถ้ารักษาศีลได้เนี่ยอยู่ในรักษากรอบของศีลภิกษุณีเนี่ยไปง่าย พระก็อยู่ในกรอบสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยไปง่าย สิ่งดีๆก็จะตามมาหาเราอย่างแน่นอนศีลก็ครบ ทีนี้กิเลสใหม่ก็เกิดขึ้นยากพอมันเกิดขึ้นยากแล้ว มันไม่มีสิ่งไหนทำให้จิตของเราเสื่อมแล้วเรามาฝึกสมาธิสมาธิมันก็พัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้น เมื่อเรามาเดินวิปัสสนาจิตที่เรามั่นคงตั้งมั่นอยู่วิปัสสนาเห็นเกิดดับแล้วเราก็จะรู้เห็นเกิดดับอย่างต่อเนื่องได้โดยที่จิตของเรามันไม่ฟุ้งซ่านเพราะมันมีสมาธิที่มันมั่นคงแล้วอย่างนี้นะ ถ้าจิตของเรายังไม่มั่นคงดีมันก็มีอาจจะมีหลงไปกับอารมณ์ไปกับความคิดแต่ก็ให้เอาปัญญาควบคุมไว้ก็คือมีสติรู้เข้าไว้พอรู้แล้วมันดับไปเราก็กลับมาท่องธาตุสี่ต่อรู้การเคลื่อนไหวต่อถ้าเรามีปัญญาควบคุมแล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยดีขึ้นดีขึ้นก็คือรู้ทันเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเอง นะ ไม่ใช่ว่าเพราะว่าเราปฏิบัติแบบนี้เราก็ต้องใช้ปัญญาควบไปด้วยนั่นแหละนะมันถึงจะทำให้จิตของเรากลับมาอยู่กับที่ได้ ถ้าไม่มีปัญญาควบถ้ามีแต่สมาธิมันก็ถ้าได้หลงแล้วมันก็หลงไปเลยนั่นแหละมันก็ทำให้สมาธิเสื่อม อย่างเราทำสมาธิแบบรู้การเคลื่อนไหวเดินจงกรม รู้การเคลื่อนไหวทุกอิริยาบถแล้วก็ท่องธาตุกรรมฐานสี่เนี่ยมันจะทำให้จิตของเราตั้งมั่นสงบเป็นสมาธิได้เนี่ยพอเป็นสมาธิแล้วเราจะได้รู้เห็นความคิดอารมณ์เกิดดับเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นไตรลักษณ์ได้ก็คือเห็นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้น แล้วก็ดับไปนั่นแหละนี่แหละมันจะได้ละกิเลสตัณหาภายในจิตในใจเมื่อจิตรู้แล้วมันดับ เราไม่หลงไปต่ออวิชชาตัณหามันก็ไม่มีอาหาร แต่ถ้าเราไม่รู้หลงปรุงแต่งปล่อยให้มันมาปรุงอยู่ในจิตในใจอวิชชาตัณหามันก็ได้อาหารเมื่อมันได้อาหารมันก็ มันก็ไปไม่เป็นมันก็อยู่กับจิตกับใจของเรานั่นแหละยึดครองจิตใจของเราอย่างนั้นเนี่ยไปหลายภพอีกหลายภพหลายชาติถ้าเรารู้ระดับ มันไม่มีอาหารไปส่ง มันก็ตัวเล็กลงเล็กลงเล็กลงนะคืออำนาจของมันจะน้อยลงน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆเนี่ยคนเราไม่รู้หรอกว่าเอากิเลสเข้ามายังไงกิเลสมันก็เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ อ่าพอเกิดขึ้นแล้วเราไปปรุงแต่งต่อในใจเรานั่นแหละนั่นแหละกิเลสก็เกิดแบบนั้นตัณหาก็เกิดแบบนั้นภพชาติกรรมและความทุกข์ทั้งหลายก็เกิดแบบนั้น เนี่ยพอเราจะดับมันดับได้ยังไงเราก็รู้สิ่งที่มันจะเข้ามานี่แหละรูปกับนามกายกับใจของเรานี่แหละความคิดกับอารมณ์เรารู้ทันสิ่งเหล่านี้แล้วกิเลสตัณหามันก็ไม่ได้เพิ่มมาอยู่ในจิตในใจมันไม่ได้มาเพิ่มเชื้ออุปทานนะข้างนอกก็รู้หายดับข้างในก็ถอนออกทีละเล็กทีละน้อยเมื่อรู้ดับแล้วนะนั่นแหละเหมือนละทั้งสองฝั่ง ละทั้งสองฝั่งยังไงพอความคิดเกิดขึ้นรู้ดับตัวใหม่ก็ไม่ได้เพิ่ม อุปทานตัวเก่าก็ถูกถอนออกเพราะมันไม่ได้เพิ่มนะพอมาอีกรู้อีกตัวใหม่ก็ไม่ได้เพิ่มตัวเก่าก็ถอนไปในตัวนั่นแหละเพราะมันไม่ได้มีอาหารมาเติม สิ่งที่มันมีอยู่แล้วมันไม่ได้เข้ามาเติมมันก็เหมือนละทั้งภายนอกทั้งภายในทั้งป้องกันและก็ทั้งละนั่นแหละอยู่ในตัวของมันทั้งที่เรารู้เกิดรู้ดับนั่นแหละ รู้แล้วก็ดับ ป้องกันก็ว่าใช่ รู้ดับละก็ว่าใช่เข้าใจไหมทีนี้นะเพราะว่ามันได้ทั้งสองฝั่งไม่เอาเข้าแล้วก็ไม่เสริมต่อตัวที่อยู่มันก็เหี้ยงเหี่ยวลงแห้งเหี่ยวลงแห้งเหี่ยวลงเห็นไหม เพราะฉะนั้นจากพอเราปฏิบัติแล้วเราก็ต้องมีความเพียรเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่เช้าจนค่ำอยู่ที่ไหนก็ให้ภาวนาอยู่ที่ไหนก็ให้มีสติระลึกรู้กายกับใจนั่นแหละดีกว่าเราใช้ชีวิตแบบไม่มีสติถ้ามีสติมันก็ไล่กิเลสตัณหาได้เมื่อมีสติมันก็ป้องกันกิเลสตัณหาที่จะเกิดขึ้นใหม่ได้ถ้าไม่มีสติกิเลสตัณหามันก็เกิดขึ้นใหม่พอมันเกิดขึ้นแล้วเราไม่มีสติรู้มันก็มาทับถมอยู่ในจิตในใจของเรานั่นแหละความโลภความโกรธความหลงมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเห็นไหมล่ะ ถ้าเราฝึกดีๆมันจะวางเฉยต่อโลกเพิ่มมากขึ้นแต่ก่อนมันเคยหลง หลงรูปหลงเสียงหลงกลิ่นหลงรสหลงสัมผัสหลงยินดียินร้ายในของสมมติเมื่อเราปฏิบัติไปแล้วมันจะเฉยออกไปเรื่อยเฉยต่อโลกนี่แหละเพราะผู้ปฏิบัติก็จะเห็นผลเช่นนั้นทุกคนเมื่อไม่ยินดีไม่ยินร้ายรู้เกิดรู้ดับได้แล้วคลายความยินดียินร้ายออกไปทีละเล็กทีละน้อยแล้วจิตก็จะรู้สึกว่ามันเฉย เฉยไป ทุกเรื่องทุกราวนั่นสุดท้ายก็เฉยไปหมดจืดไปหมดนั่นแหละอันนี้เคยเห็นเมื่อไม่เมื่อเฉยไปหมดแล้วก็จืดด้วยเนี่ยจืดด้วยไม่มีรสชาติด้วยโลกนี้นะไม่มีรสชาติด้วยจืดชืดไปหมด เออแถวบ้านครูบาเรียกจืดสลือไปเลยเขาเรียกว่าจืดจืลือไปอย่างนั้นลักษณะเป็นอย่างนั้นก็ได้ไหมล่ะ เราจะรู้สึกที่จิตที่ใจของเรามันทำไมมันจืดอย่างนี้นะ แม้แต่ขบฉันอาหารเนี่ย ครูบาก็พิจารณาให้เป็นอสุภะเป็นของเน่าของเหม็นเนี่ย พอมันเป็นสมาธิเต็มที่แล้วอาหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรสชาติหวานมันเค็มเปรี้ยวเผ็ด พอมันเป็นสมาธิปุ๊บ มันทำให้อาหารเนี่ยไม่มีรสชาติ อันนี้เคยเป็น จืดไปหมดไหนละเปรี้ยวไหนละเค็มไหนละหวาน ไหนละเผ็ด ไม่มี พอมันเกิดเช่นนั้นให้เห็นแล้วเป็นอย่างนั้นอยู่สามวัน ปัญญาของเราก็เลยมาบอกอีกว่า เพราะเราหลงหลงตัวไหนเราหลงเครื่องปรุงเท่านั้นเอง ถ้าไม่ปรุงจิตก็คงจะไม่หลงอาหารทุกอย่างถ้าไม่ปรุงมันก็คนรสชาติมันก็เป็นจืดๆทืดๆอยู่อย่างนั้นนั่นแหละ รู้เลยว่าทำไมคนถึงติดอาหารเพราะหลงเครื่องปรุง อันนี้จิตเกิดปัญญาให้เห็นมันทำให้เห็นว่าขนาดอาหารมันยังจืดได้ อันนี้ใช้การพิจารณาของ อสุภกรรมฐาน ใช้พิจารณาอาหาร ว่าเป็นของปฏิกูลเน่าเหม็นเนี่ยก่อนจะฉันทุกวันเนี่ยต้องพิจารณาก่อนว่าเป็นของเน่าของเหม็นเป็นมูดเป็นคูถทำอย่างนั้นอยู่ทุกวัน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  พอผลมันเกิดปุ๊บจืดไปหมดเลย <laughs> สามวันค่อยกลับมาอยู่ในสภาพเดิมคิดดู นี่แหละถึงได้รู้ว่าโอ้คนเราเนี่ย มันหลงก็เพราะเครื่องปรุงนั่นเอง ถ้ามันไม่ได้ปรุงอะไรสักอย่างเหมือนที่อยู่ในบาตรของเราจิตของเรามันก็คงจะไม่หลง ใช่ไหมล่ะอาหารนี่ก็ต้องหาอะไรมาปรุงมาแต่งจิตของเราก็เช่นเดียวกัน เออมีอะไรมาก็เอามาปรุงมาแต่งต่อมันก็เลยหลงเข้าใจไหมล่ะทีนี้นั่นยินดียินร้ายปรุงต่อไปสารพัดรูปแบบเนี่ยถ้าจิตไม่ปรุงแล้วมันจะทำให้จิตหลงได้ไหมไม่ได้ เพราะมันไม่ปรุงเพราะมันไม่คิดต่อเพราะมันไม่ยินดีเพราะมันไม่ยินร้าย อ่าจิตที่รู้เกิดรู้ดับเนี่ยมันจะหลงสิ่งไหนได้ไหมไม่ได้ เพราะมันรู้แล้วก็ดับหายไปก็เช่นเดียวกันกับอาหารถ้ามันไม่จิตจืดจิตจะหลงได้ไหมไม่ได้ อพอมาเอาน้ำตาลใส่เอาน้ำปลาใส่เอาผงชูรสใส่หลงแล้ว <laughs> อร่อยแล้วก็ได้มาทีนี้น่ะเป็นซะอย่างนั้นเพราะเห็นมาอย่างนั้นนะปฏิบัติมานะนะ เห็นเห็นพวกอาหารเป็นสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นเห็นอสุภกรรมฐานก็เห็นนะ อารมณ์ความคิดก็เห็น นี่แหละมันมีการพัฒนาตามขั้นตามตอนของมันอยู่นี่แหละ เราก็ต้องปฏิบัติไปให้เห็นแบบที่เห็นนี่แหละมันจะได้ปล่อยมันจะได้วางก็เลยเวลาทีนี้นั่นไม่ใช่ว่ารูปมากระทบตาก็ยินดีก็ยินร้ายเสียงมากระทบหูก็ยินดีก็ยินร้ายจมูกกลิ่นมากระทบจมูกก็ยินดีก็ยินร้ายอะไรมาสัมผัสกายสัมผัสลิ้น สัมผัสใจก็ยินดียินร้ายปรุงแต่งไปหมดทุกเรื่องทุกราวอย่างนี้นั่นอันนั้นแหละภพชาติกรรมและทุกข์ถึงได้เกิดกับเราอย่างไม่มีวันจบวันสิ้นเข้าใจไหมล่ะเรามาฝึกจิตเพื่อให้มันรู้มันเห็นแล้วก็เห็นแจ้งตามความเป็นจริงว่ารูปก็สักแต่ว่ารูปเสียงก็สักแต่ว่าเสียงกลิ่นก็สักแต่ว่ากลิ่นรสก็สักแต่ว่ารส สัมผัสก็สักแต่ว่าสัมผัสอารมณ์กระทบใจก็สักแต่ว่าเช่นเดียวกันเข้าใจไหมล่ะทีนี้นั่นรู้เฉยๆรู้ผ่านๆไปเท่านั้นเองทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จบนะแต่เราจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้ศีลเรามันก็ต้องดีมั่นคงคงที่ศีลห้าก็คงที่แล้วก็ฝึกเพียรภาวนาทำสมถกรรมฐานท่องธาตุสี่รู้การเคลื่อนไหวเราก็ต้องทำสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายเช้าจนค่ำเช้าจนค่ำมีสติระลึกรู้กายท่องธาตุสี่เข้าใจไหม ถ้าคุยกับคนอื่นก็ไม่ต้องท่องธาตุสี่ก็ได้ก็ให้รู้สึกรู้รู้สึกตัวไปด้วยแค่นั้นเองใช้กายคตาสติแบบธรรมชาติเห็นไหม เราก็ต้องฝึกสมาธิอย่างนี้แล้วก็ต่อเนื่องค่ำมาก็นั่งดูลมหายใจเข้าออกไปซะแต่ว่าวิปัสสนาเห็นเกิดดับหรือความคิดอารมณ์เกิดดับเนี่ยเราก็รู้ไปด้วยเนี่ยเราต้องฝึกให้มันต่อเนื่อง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 เดี๋ยวความทุกข์ปัญหาทั้งหลายมันก็จะค่อยลดละออกจากจิตจากใจของเราไปทีละเล็กทีละน้อยเมื่อเรารู้ทันความคิดรู้ทันอารมณ์ ปัญหาที่เราจะคิดมันก็รู้ถูกรู้แล้วมันก็ดับไปพอมันดับแล้วเราก็ไม่ได้มาวุ่นวายเราก็ไม่ต้องมามีความทุกข์นะ ปัญหามันก็มีไว้ให้แก้นั่นแหละไม่ไม่ไม่ได้มีไว้ให้ทุกข์ไปกับมันหรอกนะ เพราะคนทั้งหลายถ้าไม่ได้ปฏิบัติธรรมแล้วปัญหาก็มีไว้ให้ทุกข์ไปกับมันนั่นแหละแต่ผู้ปฏิบัติภาวนาแล้วปัญหาก็คือมีไว้ให้แก้นั่นแหละแต่ใจก็ไม่ได้ทุกข์ไปกับมันเพราะว่าปัญหามันก็คือปัญหาอุปสรรคมันก็คืออุปสรรคมันเป็นของโลกนี้เป็นของจักรวาลนี้ไม่เกิดมันก็มีของมันอยู่แล้วปัญหานั่นอุปสรรคไม่เกิดมันก็มีของมันอยู่แล้วเหมือนรูปกับนามนั่นแหละเราไม่มาเกิดอยู่ในสามแดนโลกธาตุนี้มันก็มีของมันอยู่แล้วเข้าใจไหมทีนี้นั่นเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีของมันอยู่แล้วเราเกิดมามีภพมีชาติมีรูปมีร่างแล้วเราก็อย่าไปยุ่งกับมันเท่านั้นเองก็แค่รับรู้มันตามความเป็นจริงเท่านั้นเองธรรมชาติทั้งหลายไม่เคยทำร้ายจิตใจของมนุษย์ได้หรอกมีแต่มนุษย์เท่านั้นแหละที่ไปหลงธรรมชาติแล้วก็นำเรื่องของธรรมชาติมาคิดต่อ มาคิดต่อแล้วก็มาวุ่นวายอยู่ในจิตในใจของตนเองอยากมีอยากได้แบบนั้นแบบนี้นั่นแหละความทุกข์มันถึงได้เกิดขึ้นมาได้เพราะเราไปหลงของสมมติ ในธรรมชาติในโลกสมมตินี้ อยากได้นั่นอยากได้นี่อยากมีรถบ้างอยากมีบ้านอยากมีเงินมากๆอยากมีคนสรรเสริญเยินยอเนี่ยเพราะเราไปยุ่งกับของสมมติทั้งนั้นเราถึงได้มีแต่ความทุกข์นานานับประการเมื่อไม่ได้ดังใจเราจะได้เห็นชัดว่านั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้จิตของเรามันดิ้นรนแล้วก็ร้อนรนแล้วก็เป็นทุกข์เข้าใจไหมล่ะทีนี้เนี่ยเมื่อได้ดังใจก็สุขสมเป็นเพียงชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเองอย่างเรามีเงิน หมื่นมีเงินแสนอย่างนี้มีเงินล้านเรามีเงินล้านครบล้านตามกำหนดที่เราอยากมีเงินล้านเราก็มีความสุขเมื่อเราได้เงินครบล้านแต่ก็เป็นการสุขชั่วคราวเราก็ไม่ได้อยู่แค่หนึ่งล้านหรอกทีนี้เราก็อยากได้สองล้านสามล้านไปจิตเราก็ดิ้นรนไปหาเงินสองล้านเงินสามล้านเงินสี่ล้านใหม่เห็นไหมล่ะ มันสุขเต็มเป็นสักที่ไหนใช่ไหมล่ะมันมีแล้วมันก็จบไม่เป็นมีล้านแล้วมันก็จบอยู่ที่ล้านหนึ่งล้านไม่เป็น มันก็ต้องอยากมีสองล้านอยากมีสามล้านจิตก็ดิ้นไปตามอำนาจของตัณหาอยู่เรื่อยไปเห็นไหม มีร้อยล้านก็หยุดที่ร้อยล้านไม่ได้ก็ต้องไป สองร้อยล้านสามร้อยล้านไปต่อเห็นไหมเห็นคนหยุดเป็นไหม ไม่เป็น <laughs> นี่แหละคือตัณหาเข้าใจไหมล่ะเออถ้าหยุดได้นั่นแหละดีถ้าหยุดไม่ได้นะก็ต้องไปเรื่อยไปเรื่อยเราอยากมีไปเรื่อยภพชาติของเรามันก็ต้องมีไปเรื่อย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 ยังไม่มีวันจบวันสิ้นเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารสามสี่ภูมินี้อย่างนับภพนับชาติไม่ได้ เกิดเป็นอะไรเนี่ยก็นับไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์ก็นับภพนับชาติไม่ได้เป็นเปรตก็นับภพนับชาติไม่ได้อสุรกายเดรัจฉานตกนรก นับไม่ได้เป็นเทพก็นับไม่ได้เป็นพรหมก็นับไม่ได้เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นเมื่อเรานับไม่ได้แล้วเราจะไปปรารถนาเป็นสิ่งใดอีกเราก็ปรารถนาแต่สิ่งเดียวคือความไม่มีภพไม่มีชาติเท่านั้นเองอ่ะเพราะเราเคยเป็นแล้วนี่ถ้าย้อนอดีตชาติได้ก็นึกว่าโอ้ยเราเป็นอะไรเราก็เป็นหมดแล้วล่ะเราจะไปเป็นอะไรอีกสะสมกองกระดูกสะสมน้ำตาอยู่เฉยๆอ่ะถึงแต่จะ เกิดเป็นสิ่งไหนมันก็ยังมีทุกข์แฝงอยู่ที่นั่นทั้งหมดนั่นแหละแม้แต่เป็นพรหมมันก็ยังมีทุกข์แฝงเพราะว่าหมดอายุขัยจากพรหมก็ต้องเคลื่อนจากพรหมโลกมาเกิดเป็นอย่างอื่นอยู่เหมือนเดิมเนี่ย บางทีพรหมก็มาเกิดเป็นหมูน้อยก็มีเห็นไหมมหาพรหมผู้ยิ่งใหญ่ทำไมต้องมาเป็นหมูน้อยอ่ะมีอยู่นะในครั้งพุทธกาลก็มีอยู่ก็เพราะพรหมหมดบุญก็เป็นใช้แล้วมันก็หมดเป็นที่เหลือมันก็คืออกุศลเท่านั้นเองเป็นเทวดาก็เช่นเดียวกันไปเสวยผลสุขตามบุญของตนเองที่ทำไว้พอทำหมดแล้ว ก็เหลือแต่อกุศลที่จะให้ผลก็มาเกิดเป็นมนุษย์บ้างเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างไปตกนรกบ้างก็มีเทวดานั่นนะมันไม่มั่นคงและถาวรหรอกเข้าใจไหมล่ะทีนี้นะนะแต่เทวดารูปไหนองค์ไหนไม่ประมาทตอนเป็นเทวดาอยู่ก็ทำบุญเสริมตนเองไป <coughs> มีการทำความดีสารพัดรูปแบบ พอหมดอายุขัยก็จะเกิดเป็นเทวดาต่อก็เพราะแต่บางองค์ก็ประมาทไปหลงละเลงในกามคุณห้าหลงติดรูปติดเสียงติดกลิ่นติดรสติดสัมผัส หลงความสนุกสนานพอหมดอายุขัยแล้วก็ไม่มีบุญเหลือแล้วก็มาตกนรกก็มีเข้าใจไหมทีนี้นะเห็นไหมล่ะนี่คือ วัฏฏะสงสารการเวียนว่ายตายเกิดเพราะฉะนั้นเราก็สมควรที่จะต้อง อ่ามันเพียรปฏิบัติไม่ต้องมาเกิดมาตายหรอกเพราะภพชาตินี้ก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นทุกข์เข้าใจไหมล่ะทุกข์นานานับประการอ่าทุกข์ด้วยเรื่องการเรื่องงานทุกข์เพราะร่างกายถูกบีบคั้นด้วยธรรมชาติทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทั้งแดดทั้งลมทั้งฝนเข้ามาเบียดเบียนร่างกายทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยนี้ก็คือความทุกข์อีกอย่างหนึ่งของอ่าความทุกข์แล้วก็ความทุกข์จากปัญหาเรื่องการเรื่องงานความทุกข์จากปัญหาครอบครัวอ่าอย่างนี้นะทุกสารพัดรูปแบบทุกข์เพราะเกิดทุกข์เพราะแก่ทุกข์เพราะเจ็บทุกข์เพราะตายทุกข์เพราะพลัดพรากจากของรักของหวงของชอบใจเห็นไหมล่ะสารพัดทุกข์ โยมจะไปเกิดอีกไหม <laughs> ในมันเมื่อมันสารพัดทุกข์ขนาดนี้นะ <laughs> โยมตุนอยากไปไหม
ไม่แล้วครับ
เออถ้าฟังครูบาพูดแล้วก็รู้แล้วมันสารพัดทุกข์เข้าใจไหมล่ะทีนี้นะอ่ะอันนั้นนะวันนี้ก็ให้เพียรเต็มที่นะทีนี้นะอ่ะเอาครูบาก็จะขอยุติการแสดงธรรมเพียงเท่านี้ก่อนขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญในสุขเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปเทินขอเจริญพร
สาธุ